แก่นศักดิ์แก่นศักดิ์อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ว่าไง <laughs>
ตอนเนี้ย FC ไม่ยอมเขาบอกว่าให้แก่นศักดิ์ยังไงอ่ะจะต้องให้เลขเขาบอกยิ่งให้ตรงต้นขนุนด้วยนะ
ต้นขนุนมันพารวย เจ้าประคุณเอ้ยงวดเนี้ยไม่น่าจะพลาดอีกแล้ว งวดเนี้ยแก่นศักดิ์ชอบ2และชอบ9เด่น9เด่น2แต่บางครั้งงวดเนี้ยบอกตรงๆไม่แน่ อาจจะออก9229เลยก็ได้ แต่แก่นศักดิ์เนี่ยจะจับคู่ให้วันที่11มันวันดี รับประกันงวดเนี้ยแก่นศักดิ์ไม่ให้พลาดไม่ให้ผิดหวังแน่นอน ขอให้ติดตามแก่นศักดิ์ไปเรื่อยๆยังไงก็ถูกแน่ๆ
ยังไงงวดนี้แก่นศักดิ์บอกว่าแน่นอนค่ะเพราะว่า FC เรียกร้องนะคะ ยังไงกดติดตามแก่นศักดิ์หนองกระโดนไว้นะคะวันที่ 11 พฤษภาคมแก่นศักดิ์จะลงเลขจับคู่ให้แต่เช้าเลยนะคะ เขาบอกให้ถ่ายที่ต้นขนุน FC เรียกร้องมาขอให้รวยๆทุกๆคนนะคะ